ถ้าท่านรักประชาชนอย่างที่ท่านพูดจริงๆอะนะให้เขาคัดเลือกกันเองไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราเลือกกันเองคือไม่ใช่ให้คนสองร้อยห้าสิบคนที่เป็นสวเลือกแทนเรา สองคนนะฮะกัปตันทั้งสองเลยช่วยดีดตัวออกไปจากลำนี้ที และไม่ต้องกลัวเครื่องบินจะตกนะมึงเปิด autopilot ไว้เดี๋ยวให้คนในลำนั้นเขาคัดคนมาขับเขาคัดคนมันมีคนเยอะแยะเลยที่ขับเป็นให้เขาคัดเลือกกันเองไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราเลือกกันเองคือไม่ใช่ให้คนสองร้อยห้าสิบคนที่เป็นสวเลือกแทนเรา แป๊บนึงนะ มึงเปิดไฟสว่างๆตรงนี้ พี่เสื้อดำไม่ได้เป็นทหารใช่ไหมครับ